อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันพุธนะครับที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา สามโมงนะครับ สามโมง อ้าว ลูกค้าบอกว่า ลงขายไม้สองปี๊บต้นละพันห้า ไม่ลงเลขต้นแล้วจะรู้ได้ไง ลูกค้าเขาแคปหน้าจอไม่เป็นนะครับ ก็ต้องยอมรับอะลูกค้าบางโตสวทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นเหล่าสวซะส่วนใหญ่ แคปหน้าจอไม่เป็น แคปแล้วไม่ตรงสักที ไม่ลงเลขต้นแล้วจะรู้ยังไงว่าต้นจะเอาต้นไหนสั่งไม่ถูก อ่ะมึงโตลงเลขต้นให้เลยแล้วกันนะครับ นี่ม่วงดำโอ้โหดอก อันนี้ม่วงดำทั้งต้นนะ ม่วงดำทั้งต้นดอกมาดี แต่มันบานไม่นานนะรอบนี้เห็นป่ะเนี่ยกำลังจะบานจะบานหน่อยก็เนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันโดนโดนฝน นะครับ แต่ไม้บางโตสมบูรณ์ อันนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเร่งดอกทั้งใบนะ บอกก่อนเลย อ่ะต้นที่หนึ่ง ต้นที่หนึ่งนี่ ดูรอบๆก่อนเลย โอ้ยไม่ต้องดูรอบก็ได้มั้ง ดูรอบแล้วเดี๋ยวไม่ทันฝนแน่ฝนจะตก นะครับนี่ต้นที่หนึ่ง นะครับ ต้นละพันห้าค่าส่งต้นละร้อยนะ อ่ะต้นที่สองนี่ต้นนี้มีสามสีนี่ตอเล่นรากนี่ อันเก่ายกเลิกไปก่อนนะ อันเก่ายกเลิกไปก่อนบางโตหยิบต้นไหนได้บางโตลงขายต้นนั้นเลยนะครับนี่ต้นที่สอง อันนี้มีแดงดอกใหญ่นี่ นะครับ แล้วก็มีตัวนี้น่าจะเป็น ตัวชมพูอะไรเนี่ย ดอกใหญ่นี่สวยนี่นี่ห่อซับ นะครับ อันนี้น่าจะมีสองสีสองสีหรือสามสีเนี่ยแหละต้นที่สองอันนี้ตอเล่นรากด้วยสวย นะครับ ต้นที่สองนะครับ ต้นที่สามอ่าต้นที่สามนี่ อันนี้โขดใหญ่ตัดทดหนึ่งมีดต้นที่สาม นะครับนี่ ต้นละพันห้านะ ค่าส่งหนึ่งร้อยสองต้นสองพันห้านะครับสองต้นสองพันห้า สามต้นสามพันอ่าสามต้นสามพัน หกต้นห้าพันอ่านี่ต้นที่สี่ไปอันนี้ก็ม่วงดำอันนี้ใหญ่มากเนี่ยจริงๆมันขายสองพันเลยแหละแต่ว่าขายไปเถอะ ครับขายเลยขายเลย นะครับนี่ อันนี้ก็ใหญ่เนี่ยดอกกำลังจะบานก็โดนน้ำฝน ดอกร่วงหมดไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรก็ดอกมันมาเยอะ ไม้มันกินดีอยู่ดีอ่ะ การให้ฮอร์โมนนี่ดีมากเลยนะ ให้ฮอร์โมนนี่มันทำให้ไม้เนี่ยรากรากเยอะอันนี้ยังไม่ได้แต่งอะไรเลยพอไม้รากเยอะปุ๋ยให้น้อยหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับปุ๋ยไม่ค่อยคือไม่ค่อยให้ปุ๋ยก็ไม่เป็นไรไม้มันจะสมบูรณ์ของมันเองเพราะว่ามันทำมาหากินเก่งอ่ะ นะครับต้นที่สี่ อันไหนกัน อ้าวต้นที่ห้ามาอันนี้ต้นที่หกต้นที่หกไซส์ไหนวะเนี่ยอ้าวต้นที่ห้ามา นี่ต้นที่ห้า เป็นชมพูทรัพย์เจริญทั้งต้นตอยักษ์ นะครับพันห้าต้นละพันห้าค่าส่งก็ หนึ่งร้อยนะครับสองต้นสองพันห้าสามต้นสามพัน นะครับต้นที่ห้าไปแล้ว ต้นที่หกนี่เป็นไฉไล ต้นที่หกเป็นไฉไลแล้วก็มีแดงพญาเพิ่มทรัพย์อยู่ข้างหน้า ดู ฝนตกทั้งวันเลยทั้งวันทั้งคืนนะครับแต่ไม่ได้ตกติดติดกันนะหยุดหยุดตกตกเนี่ย กี่ต้นที่ไหนอันนี้ต้นที่หกอ่ะต้นที่หกอ่ะ นี่ต้นที่หกโคตรใหญ่สวย อ่ะต้นที่เจ็ดอันนี้โคตรจะใหญ่เลยนี่ต้นที่เจ็ด นี่อันนี้โคตรจะใหญ่เลยนะครับต้นละพันห้านะ ต้นละพันห้าค่าส่งต้นละร้อยพวกนี้น่าจะเคยเห็นบ้างแล้วเนาะ ใช่ปะ นี่ต้นที่เจ็ดต้นละพันห้าค่าส่งก็ต้นละร้อยสองต้นสองพันห้า ค่าส่งก็สองร้อยสามต้นสามพันค่าส่งสามร้อยนะครับเนี่ย ต้นที่เจ็ดนี่สวยนี่สวยใช้ได้นี่มีห่อซับกาอะไรไม่รู้ตรงกลางต้นที่เจ็ดต้นที่แปดขาวล้วน นี่ขาวล้วนเลยนะ โอ้ย เซ็งอ่ะ ไม้หน้าฝนพอจะออกดอกสวยก็โดนน้ำฝนมันก็ร่วงหมด นะครับแต่ไม่เป็นไร นะครับหน้ามันอ่ะมันไม่ใช่หน้าดอกมันอ่ะแต่ว่าความที่มันมีปุ๋ยขี้ไก่กำกับอยู่นะต้นที่เจ็ดแล้วใช่ไหมต้นที่แปดอ่ะต้นที่แปด ต้นที่แปด สวยใช้ได้แหละสวยใช้ได้เลยนะครับต้นที่แปด อ่า ต้นที่เก้านี่แดง แดงตัวนี้แดงตัวนี้เดี๋ยวเด็ดเลยดีกว่าจะได้เห็น นี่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  มันเป็น มันเป็นอะไรนะสามชั้นขอบนี่ นะครับนี่ สวย ต้นที่เก้าโอ้โขดใหญ่โขดใหญ่ เนี่ยต้นละพันห้านะ ต้นละพันห้า ค่าส่งก็ต้นละร้อยสองต้นสองพันห้าค่าส่งสองร้อยสามต้นก็สามพัน ค่าส่งก็สามร้อยหกต้นก็ห้าพัน นะครับค่าส่งก็สามร้อยนะครับเนี่ย ต้นที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยต้นที่แปดต้นที่เก้าอ่ะต้นที่สิบ ต้นที่สิบ นี่ดูอันนี้ รากลีลา ตอลีลารากลีลานี่เป็นทรัพย์เศรษฐี นะครับต้นที่สิบโอ้ยฝนตกละ ลงคลิปที่ไรฝนตกทุกทีต้นที่สิบเอ็ดอ่ะนี่ต้นที่สิบเอ็ด จัดไปให้หมดเอาไปเลย เอาไปเลยนี่ครับต้นที่สิบเอ็ด นะครับนี่ยักษ์ตัวนี้ต้นที่สิบสองมา ต้นที่สิบสองอืม นี่ใหญ่ๆสวยๆนี่เอาไปเลย นะครับต้นละพันห้าขอค่าส่งต้นละร้อยสองต้นสองพันห้า สามต้นสามพัน ต้นที่สิบสองมีอันไหนอีก ขายแม่งให้หมด นะครับไม่ต้องคิดมากนะครับอ่ะต้นที่สิบสาม ต้นที่สิบสามอ่ะใครจะเอา ต้นละพันห้านะค่าส่งต้นละร้อยสองต้นสองพันห้า นะครับสามต้น สามพันต้นที่สิบสาม ต้นที่สิบสี่อันนี้โคตรใหญ่เลยนี่ต้นที่สิบสี่ เอาไปนี่ต้นที่สิบสี่เอาไป ใหญ่มากนี่เป็นม่วงมหามงคลกับชมพูทรัพย์เจริญเนี่ย อ่ะต้นที่สิบห้าเอาเอาใหญ่ๆโตๆเอาไป นะครับขายหมดเลยขายหมดเลยนะครับนี่ต้นที่สิบห้า ใหญ่โตมโหระทึกสิบห้าไอ้พวกนี้ไม่ไหวว่าใหญ่เกิน <laughs> ใหญ่เกินมันโตเข้าเนื้อเยอะ นะครับนี่มันใหญ่เกินนี่เบ้งเลย เบ้งเลยเนี่ยโคตรจะใหญ่เลยเอาขายเอาต้นที่สิบหกเอามาใครจะเอาต้นละพันห้าสองต้นสองพันห้าสามต้น สามพัน นะครับ หกต้นห้าพันนี่ต้นที่สิบหกจัดไป ขายแม่งให้หมดสิบหกอันไหนอีกอันไหนพอขายได้ขายไปเลย สิบหก อันนี้ใหญ่จัดไม่ไหวไม่ไหว ใหญ่จัดเลยเนี่ย เดินเดี๋ยวบางโตเดินดูก่อนอ่านี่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 อ่านี่นี่นี่แดงดอกใหญ่แดงดอกใหญ่ตัวใหม่ อ่ะต้นที่สิบเจ็ด นะครับสิบเจ็ดอ่านี่ แดงดอกใหญ่ตัวใหม่ ใหญ่โคตรอ่ะ โคตรใหญ่มากนี่กระถางสี่ปี๊บนะไม่ใช่กระถางสามปี๊บเอ้ยไม่ใช่กระถางสองปี๊บนะสี่ปี๊บนะเนี่ยต้นที่สิบเจ็ดอ่ะ ไหนอีกเดินดูก่อนสิบเจ็ด หาก่อนหาก่อน ดูอันไหนเข้าที่เข้าทางขายแม่งเลย <laughs> มันต้องขายหมดอ่ะเดินกลับมา อ่ะต้นที่สิบแปดนี่เอาไปเลย นะครับนี่ไม่สนใจแล้วนะครับ อันเก่ายกเลิกเอาอันใหม่นี่ต้นที่สิบแปดโขดโคตรใหญ่เลยม่วงดำ สิบแปด หมดแล้วดิ โอ้ยอันนี้ใหญ่มากไม่ไหวไม่ไหวอันนี้ใหญ่เกิน อันนี้ใหญ่อันนี้ขอสองพัน สิบแปดต้นเนาะแปดมีอันไหนที่มองไกลๆนะครับมี มีแค่นี้แหละนะครับ มีแค่นี้อันนี้เก็บไว้ก่อนอันนี้สวย นะครับสิบแปดมีสิบแปดต้นเนาะ ตามในคลิปเลยอันนี้ก็สามพันเนาะเป็น เป็นดอกตัวเนี้ย สวย นะครับอันนี้ก็สามพันอันนี้เป็นม่วงมหามงคล ม่วงมงคล อันนี้ก็ระฆังทอง นะครับสวยอันนั้นเป็นเหลืองทรัพย์เจริญอันนี้ขายสองพันนะอันนี้ขายสองพัน นะครับเนี่ย ทรงดีมากเลย ไม้ห้าเสา อันนี้ต่อยักษ์ อันนี้ต่อยักษ์ญี่ปุ่น นี่เป็นชมพูห่อซับยังไม่ได้แต่งรากเลยฝนบ่อยไม่แต่ง นะครับมีสิบแปดต้นแหละเนาะเอาต้นไหนก็ชอบต้นไหนก็ทักมามึงโตบอกเลยทุกต้นอ่ะ ใหญ่ๆโหดๆ เอาไปเลยนะครับ เอาไปเลยสั่งก่อนได้ก่อนนะครับไม่มีกั๊กให้ใครนะพร้อมสั่งเอ้ยพร้อมโอนแล้วค่อยสั่งนะครับอ่าแล้วก็มีแดงอุดมทรัพย์ต้นนี้ นี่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  แดงอุดมทรัพย์ต้นนี้ขอเจ็ดร้อย ขอเจ็ดร้อยค่าส่งหกสิบนะครับฝนลงเม็ดอีกแล้วแม่บางโตลงคลิปทีไรฝนลงเม็ดทุกที อ้าวอันนี้ลูกไม้ลูกไม้รากแก้วอันนี้ ดอกเคยเห็นแล้วมั้งเนาะต้นนี้ขอพันหนึ่ง นะครับลูกไม้รากแก้วต้นนี้ โอ้ยมาอีกแล้วฝนตกฝนตก อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็เคยเห็นแล้วแหละนะครับขายเลยพันเดียว ค่าส่งร้อยหนึ่งนี่กับพันเดียวค่าส่งร้อยหนึ่ง นะครับตรงนี้ก็ใหญ่ นี่กับพันเดียวค่าส่งร้อยหนึ่งนี่ นี่ลูกไม้นะลูกไม้นะแคปหน้าจอมาแล้วกันนะครับ พันเดียวค่าส่งร้อยหนึ่งแล้วก็มีต้นนี้ นี่ก็พันเดียวค่าส่งร้อยหนึ่ง อ่านี่นี่ต้นนี้ที่ดอกชมพูนี่ที่ลงเมื่อเช้าเนี่ยนี่พันเดียวค่าส่งร้อยหนึ่งอันนี้ก็พันเดียวค่าส่งร้อยหนึ่งนะครับลูกไม้ รับหลายต้นส่งฟรีรับสามต้นอ่ะส่งฟรี นิลการ นิลการก็ขอพันเดียวค่าส่งร้อยหนึ่ง นะครับ หน้าวัง หน้าวังบางโตเฉพาะเฉพาะแล้วกันนะครับใครจะสั่งก็ทักมาแล้วกัน นะครับเพราะหน้าวังมัน มันใหญ่อ่ะบางโตขายราคาสามร้อยไม่ได้อ่ะพวกเนี้ย นะครับเดี๋ยวขอจัดการเรียบร้อยก่อนมีอันเนี้ยขายห้าร้อยสองต้นนี้ คุณเบิร์ตรับไปแล้วนะครับนี่ใหญ่มาก สองต้นนี้คุณเบิร์ตรับไปแล้วใหญ่เต็มเดี๋ยวถอนมาตอนกลางคืนเดี๋ยวจะรู้เดี๋ยวจะเห็น นะครับนู่น นี่ก็หน้าวางนี่ขอพันหนึ่ง นะครับ นะครับสวยสวยมึงโตบอกเลยใหญ่จริงนะครับที่ถอนมาน่ะเนี่ยพันหนึ่งอันนี้ดำดำเลยนะนี่ต้นดำทั้งต้นเลยนี่ นี่ดำเลยกิ่งก้านเมนนี่นี่ขอพันหนึ่ง นะครับเนี่ยขอพันหนึ่ง นี่สวยมากต้นเนี้ย ไม้เป็น เนี่ยดูดิ เมน ใบใหญ่มากกินกินปุ๋ยเยอะนี่ก็ขอพันหนึ่ง นะครับนี่ เขาหินซ้อนต้นนี้ขอพันหนึ่ง นะครับเนี่ยขอพันหนึ่ง ใหญ่ถอนออกมานี่มึงโตบอกเลยนะครับ ปุ้มปั้มเลย นี่ ชฎาเพชร นะครับชฎาเพชรรอบนี้ใบไม่ค่อย ใบมันจะ เนี่ย ใบมันมันมันสั้นลงหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าต้นมันจะเบ่งนี่ชฎาเพชร นะครับชฎาเพชรมัน มันต้องเลี้ยงไปยาวๆอ่ะบางทีโตช้ามากเลย ถ้าจะเลี้ยงบางบางโตพูดจริงนะถ้าจะเลี้ยงไม้คอมแพคนะ บางโตว่าหน้าวังก็พอได้นะมันเป็นยักษ์ไงมันใหญ่มันใหญ่กว่าชฎาเพชรมันเป็นส่วนผสมระหว่างเพชรหน้าวังกับเอ่อ กับเขาหินซ้อนอ่ะมันก็คือมันมัน มันจะออกข้างแล้วเนี่ยมันจะมาช้ามากนะครับ ถ้าเป็นเขาหินซ้อนไปเลยเนี่ย มันยังดีสักกว่ามันยังมีความยืดบ้างมันยังอะไรบ้างไงแต่พอมันเป็นชฎาเพชรอ่ะมันเหมือนกับ มันใหญ่เหมือนหน้าวังแต่กิ่งมันมาช้าไงกิ่งมันละเอียดมากอ่ะดูดิ เหมือนหน้าวังต้นใหญ่บางโตโอ้ย โขดล่างนี่วิ่งไปไหนถึงไหนแล้วกิ่งมาช้ามากนะครับเนี่ยดูดิมันจะแตกข้อทีอยู่อย่างเงี้ย ไม่ไปสักที เขาหินซ้อนว่าข้อทีทีอ่ะชฎาเพชรถี่กว่านี่เขาหินซ้อนมันยังห่างมั่งนี่ เห็นไหมโขดมันยังได้มันยังมันยังกิ่งมันยังกลางมั่งอะแต่ชฎาเพชรนี่คนถ้าคนเลี้ยงชฎาเพชรนี่คือต้องคนที่ชอบไม้คอมแพคจริงๆอ่ะ แล้วก็เลี้ยงให้ปุ๋ยตัวหน้าสูงอะไรก็ไม่เป็นไรมันก็อย่างนั้นอ่ะ มันก็แบบอยู่อย่างนั้นอ่ะขนาดบางตัวเอาเอาอะไรนะปุ๋ยปุ๋ยคอกอ่ะปุ๋ยวัวนมมาใส่อ่ะชฎาเพชรอ่ะกิ่งมันยังไม่วิ่งเลยอ่ะกิ่งมันยังเท่าเดิมเลยแต่ใบเขียวปิดเลย นะครับ นี่ต้นละพัน สวยๆเลย สวยมากนะครับ หน้าวังไอ้พวกนี้รากธรรมชาติทั้งหมดนะรากธรรมชาติแบบที่บางโตจัดไว้แล้วนะจัดไว้ว่ามันต้องวิ่งซ้ายวิ่งขวาแค่วิ่งซ้ายวิ่งขวาตรงไหนนะ เออบางโตไม่ไม่ไม่เลี้ยงไม่เลี้ยงรากตะขาบเพราะว่ารากตะขาบพอตอนโตไปอ่ะไม้มันเมนสุด ถ้าลูกค้าหลายคนก็เคยก็รู้เนาะพอโตพอไม้มันสักหกเจ็ดปีอ่ะเมนมันจะไม่พุ่ง เมนมันจะไม่พุ่งเนี่ย เนี่ยไม้ไม้รากไม้รากไม้ไม้รากธรรมชาติอ่ะ มันจะมีรากแก้วอ่ะเมนมันจะใหญ่เห็นไหมไม้มันจะพุ่งใหญ่ นะครับบางโตไม่มีรากตะขาบด้วยดิ บางโตก็ไม่รู้จะบอกต้นไหนวะเพราะบางโตขายออกไปหมดเลยตอนนั้นก็ทำอยู่แหละ แต่ไม่เอาเลยเพราะว่า มันกลายเป็น เขาเรียกเมนมันหยุดนะครับรากตะขาบเมนมันหยุด ไม่มีเลยอ่ะนี่ไม่มีเลยไม่มีไม่ทำไม้รากตะขาบเลยเพราะว่า มันมันมันไม่ได้ทรงอ่ะมันจัดไม่ได้เนี่ย สมมติไม้ไม้ที่เขาเป็นรากธรรมชาติใช่ไหมเมนมันจะอย่างเงี้ยนะเห็นเมนไหมมันจะพุ่งตรงมันจะเมนอ่ะกิ่งเมนมันจะสูง แต่พอไม้รากตะขาบปุ๊บอ่ะ รากแก้วตรงกลางมันถูกจะตัดตรงกลางมันก็เท่ากับไม่มีรากมันก็ต้องเอาน้ำเลี้ยงวิ่งจากข้างๆขึ้นไปแล้วมันจะเหลือถึงตรงกลางน้อยแล้วไม้รากตะขาบอ่ะพอถึงเวลาไม้มันชักอายุสิบปีอ่ะตรงกลางมันจะโบ หงายไม้ดูก็ได้ต้นไหนที่ตรงกลางมันโบอ่ะคือไม้รากตะขาบตัดรากแก้วออกมันทำให้ กิ่งเมนอ่ะมันไม่โตเพราะว่าน้ำเลี้ยงมันมาไม่ถึงน้ำเลี้ยงมันเอาไปให้ตรงกลางหมดเอ้ยเอาไปให้ข้างๆหมด เพราะนั้นไม้รากตะขาบมันมีข้อจำกัดตอนเล็กๆมันสวยจริงแต่พอโตไปมันมันไปไม่ไหวอ่ะ มันมันเลี้ยงถึงเต็มที่ไม่อายุไม่เกินยี่สิบปีอ่ะตรงกลางมันก็จะฝ่อแห้งไป นี่ไม้รากธรรมชาตินะเนี่ยกิ่งมันจะวิ่งอย่างนี้ เนี่ย เนี่ยรากธรรมชาติกิ่งเมนมันจะวิ่งแล้วไม้บางโตนี่กิ่งเมนนี่ชัดดูดิ นะครับ คือมันไม่ได้ชัดโดยที่บางโตตัดนะ ไม่ใช่นะคือเขามีเขาเป็นของเขาโดยธรรมชาตินี่เห็นไหม ดูได้เลยนะครับนี่ ดูเลย นี่ดู นี่ นี่ดูเลยนะครับเขาจะธรรมชาติของเขาแบบนี้เลย นะครับคือด้วยความที่มันได้แม่ นี่ก็เป็นเดี๋ยวเดี๋ยวรุ่นเนี้ยก็จะออกมารุ่นหน้าวังตัวเนี้ยก็จะออกมาใบจะเป็นสีนี้เลยนะก็เพาะแล้ว เพาะแล้วแต่มันเป็นต้นเท่าเท่าเนี้ยต้นเท่านิ้วโป้งอยู่เลย รุ่นเนี้ยออกมาไอไอพวกนั้นจะเป็นหน้าวังรุ่นพวกนี้ รุ่นพวกนี้จะได้รายละเอียดจะได้ความเตี้ยเนี่ยจะได้ความเตี้ยเห็นไหม เนี่ยเป็นหน้าวังรุ่นพวกเนี้ยนะครับเนี่ย ใบจะออกขนบ้าง มันมั่งนะครับแต่จะได้ความเตี้ยคอมแพค หน้าวังรุ่นที่อยู่บางตัวนี้รุ่นนี้จะเตี้ย จะตัวเตี้ยไม่ไม่โฉงฉาง นะครับนอกจากยักษ์ซาอุยักษ์ซาอุปีนี้ได้ฝักแค่สองคู่เอง นะครับก็เดี๋ยวก็จะมี นะครับบางโตก็จะเอาพวกนี้แหละเนี่ยเอาพวกนี้อ๋อแล้วบางโตขายเพชรพันล้านออกนะใครจะเอาต้นละสองหมื่นอยู่ในกระถางเมตรห้าสิบ นะครับต้นละสองหมื่นเอาค่าส่งมาห้าร้อยก่อนนะ จะเกินกว่านั้นเดี๋ยวบางโตออกให้ต้นละสองหมื่นเนี่ย ถ้าใครจะมารับที่ร้านเอาเอากระถางมาใส่เองนะบางโตไม่ให้กระถางเพราะกระถางเนี่ยห้าพันห้าใบหนึ่งบางโตไม่ให้กระถางนะ นะครับต้นละสองหมื่นนะครับใครรับสองต้นนี้ ใครรับสองต้นนี้ ขอสามหมื่นพอนะครับนี่นะครับใครรับสองต้นนี้ขอสามหมื่นไม้ติดรางวัล นะครับไอเรื่องรางวัลช่างแม่งเหอะเพราะว่ามันมันหกเจ็ดปีมาแล้วนะครับมันใหญ่กว่าเดิมเยอะมากดูดิ เพชรพันล้านมันจะมีดีตรงรากเนี่ยดูระบบรากนี่หน้าไม้สวยมากนี่หน้าไม้อยู่นี่นี่หน้าไม้สวยมากนี่ดูดิ สวยมากสวยมากใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลยนะครับ ก็ใครชอบสนใจก็ทักทายมา อ่ะไม้เหมา ไม้เหมาสิบต้นพันแถมสองส่ง อี เอ็ม เอส ฟรีมีเพียบเลย นะครับไม้เหมาสิบต้นพันแถมสองส่ง อี เอ็ม เอส ฟรีมีเพียบเลย อ่าต่อญี่ปุ่นทรงสูงสามต้นห้าร้อย เอ้ยไม่ใช่สามต้นไม่ได้เว้ย เอ่อต้นละสองร้อยค่าส่งหกสิบนะครับ เอ่อถ้าไม่ถ้าคละสีค่าลายค่าแบบค่าดอกบางตัวจะให้ด่างหินอ่อนไปด้วยนะให้เจ็ดต้นพันค่าส่งหนึ่งร้อยใครจะเลือกลายต้นก็ยังมีอยู่ที่คลิปเก่านะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าจะเลือกลายต้นก็บอกบางโตมาแล้วกันนะครับก็ยังมีต้นที่ สาม สี่ห้า เจ็ดนะครับสามสี่ห้าเจ็ดสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบนะครับก็ยังมีอันนี้นะใครจะเลือกลายต้นก็ต้นละสองร้อยหกต้นพันค่าส่งหนึ่งร้อยแต่ใครให้บางโตคัดให้ บางโตก็ ขอเจ็ดต้นพันค่าส่งหนึ่งร้อยนะครับสำหรับวันนี้ก็โอ้โห ไม่รอดตกทั้งคืนอีกแหละนะครับแต่ของบางโตมันดีหนึ่งอย่างนึงนะมันตกทั้งคืนพอมันเปียกแฉะนะพอตอนเช้าตอนสายโดนแดดนะตรงนี้มันจะแห้งมันจะไปมันจะไปท่วมก็ตรงที่มันเตี้ยเนี่ยแหละเนี่ยเดี๋ยวบางโตจะต้องเอาหินมาลงนะครับให้มันสูงขึ้น นะครับมันจะตรงเตี้ยตรงเตี้ยเนี่ยตรงเนี้ยจะแห้งเนี่ยตรงเตี้ยเนี่ยตรงไหนเตี้ยบางโตก็เอากระถางรองไว้นะครับเนี่ยกระถางรองไว้ไม่ให้ไม้มันฉ่ำน้ำนาน เนี่ย นะครับก็ไม่มีปัญหานะครับตรงไหนเตี้ยก็เนี่ยตรงเนี้ยเตี้ย ตรงหน้าบ้านหน้าหน้าหน้าห้องบางโตก็เตี้ยเนี่ยเดี๋ยวต้องเอาหินมาลง นะครับบ้านนาก็ยังมีนะนี่ต้นใหญ่ๆสวยๆนี่ดูดอกดูใบมาเนี่ยต้นละสองพัน นี่ก็สองพัน ตรงนี้อีกนี่ก็สองพัน นี่ก็สองพัน ข้างหน้านู่นก็สองพันนี่ก็สองพันตรงนู้นอีกสองต้นนั่นน่ะต้นนู้นกับต้นนี้นี่ก็สองต้นละสองพันนะ ก็ดูคลิปเมื่อเช้าแล้วกันอันนี้ก็อันนี้ก็ได้นะเนี่ย อุ้ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็นขายแม่งหมดเลยเดี๋ยวไม่เหลือไว้เลยมันต้องเหลือไว้มั่งนะครับนี่ก็สองพัน ก็ไม่เป็นไรลูกค้าคงไม่รวบเหมาทีเดียวไปหมดหรอกนะครับ ถ้าหากเหมาทีเดียวไปหมดก็เวอร์แล้วนะครับเพราะว่าซื้อคนละต้นสองต้นเถอะไม่ต้องซื้อไปทีเยอะๆหรอก นะครับบางโตทำมาเรื่อยๆบ้านนาปีนี้ก็ได้ ได้มาแค่ตรงนั้นนะครับนี่นี่ตั้งแต่ร้านอยู่ข้างนอกเนี่ย ก็เพาะขึ้นมาละสองปีสามปีอ้าวเขี่ยฝักตั้งแต่อยู่ข้างในนะแล้วก็ย้ายไปข้างนอก แล้วก็ตรงนี้ นี่ นะครับนี่ นี่ก็นี่ก็ใช้ได้นี่ นี่ โอ้ยโอ้ยไม่ใช่ อันนี้ฝักของนี่ก็ว่าทำไมมันอยู่ๆมันติดนี่ ดูเดี๋ยวดูใบชัดเจนใบจะหนาหน่อยนะกินปุ๋ยขี้ไก่ นี่นี่ สวยไหมสวยไหมเป๊ะเลยไหม นี่ นี่ก็สวย สวยมากสวยมากอันนี้ต้นละพัน ต้นละพันเนี่ย หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปด อืมต้นละพันนะครับมีอยู่แปดต้นอันนี้เป็น ชฎาเพชรเป็นชฎาเพชรอยู่สองต้น นะครับชฎาเพชร ไม่บางตัวว่าบางตัวจะพอแค่นี้ไม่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 เพาะแล้วเพราะว่า กิ่งมันวิ่งช้าเนี่ยกิ่งมันวิ่งช้ามากเนี่ย ดูดิ ต้นนี้กิ่งวิ่งเร็วก็ไม่ไม่ไม่ work พอพอถ้าต้นไหนกิ่งวิ่งเร็วโขดจะไม่ออกรากจะไม่ออกมันจะวิ่งเป็นบางค้าไปเลยมันจะกลายเป็นบางค้าไปเลยพอกิ่งวิ่งเร็วมันกลายเป็นบางค้าไปเลยเนี่ยต้นแม่มัน เนี่ย รากโขดเนี่ยเต็มแปดสิบแล้วนะแต่กิ่งไม่มานะครับมันมันไม่บางโตก็ไม่รู้ว่าบางโตเลี้ยงผิดหรืออะไรหรือว่ามันต้องใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยข้าวอ่ะใส่ปุ๋ยตัวหน้าสูงเยอะๆเนี่ยถ้ากิ่งกิ่งวิ่งโขดไม่ออก แต่ถ้าโขดออกกิ่งไม่วิ่งนะครับชฎาเพชร ถ้าอย่างเงี้ยบางโตเลี้ยงเขาหินซ้อนดีกว่าเพราะเขาหินซ้อนเนี่ยมันมันมันได้ส่วนของมันอยู่แล้วไงเนี่ยเขาหินซ้อนนะ เอ้ยไม่ใช่นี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 ่ก็ใช่เนี่ยเขาหินซ้อน เนี่ยเขาหินซ้อนเนี่ยดูดิ เนี่ย กิ่งมันยืดหน่อยอ่ะทรงมันได้อ่ะ ไม่ต้องกังวลเนี่ยเขาหินซ้อน ยืดหน่อยไม่เป็นไรนะครับเนี่ยบางโตก็มีอันนี้เก่าๆโบราณแล้วนะไม่ได้ขายแค่เอาไว้แบบติดฝักก็เอามาทำลูกเอาลูกมันมา เอาเม็ดมันมานะครับมาแล้วลมแรงมาแล้ว นะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นี่ต้นละพัน อันอันนี้ โอ้ยอันนี้ไม่อันอันนี้อันนี้ไม่ขายอันนี้ไม่ขาย อันนี้นี่อันนี้นี่แบบเป๊ะสุดเลยเป๊ะจัดเลยอันนั้นอันนี้มีที่มาที่ไป อันนี้มีที่มาที่ไปคือ มันมีมันมีอยู่ชุดหนึ่งอะที่มันแบบ เกสรไม่แลบเลย อันนี้อันนี้คือซื้อมาซื้อมาแล้วก็ แล้วก็เกสรไม่แลบเลยมีต้นนี้ต้นเดียวที่แลบซื้อมาประมาณสามสิบต้นก็แต่ก่อนบางโตซื้อเพชรบ้านนามาขายใช่ไหมมาซื้อเพชรบ้านนาแต่ก่อนนู้นอ่ะ ก็ตัวเองไม่มีนี่มันเขี่ยฝากเท่าไหร่ก็ไม่ติดก็ไปไปตามที่ที่เขาบอกว่าแท้อืม ก็ไปซื้อมาปรากฏว่ามันกลายเป็นเป็นอะไรอ่ะเป็น เกสรไม่แลบอ่ะใบบางใบก็ออกไปแนวฮอลแลนด์ด้วยซ้ำนะครับอันเนี้ยมีต้นเนี้ยเกสรแลบอยู่ต้นเดียว บางโตก็เก็บไว้เลย ก็ตั้งแต่นั้นก็จดจำเลยว่าเพชรบ้านนา เราจะไม่ซื้อเขาอีกแล้วถ้าต้นใหญ่ให้เม็ดไม่ได้ก็ไม่ต้องมีขายหากต้นใหญ่ให้เม็ดก็ถึงจะเพาะเนี่ยเพาะมาแล้วก็ได้แบบนี้ นี่ มันก็จะมีไม่แลบบ้างแต่มันน้อยมากในร้อยต้นอ่ะมีไม่แลบอยู่ประมาณ สามสี่ ต้น มันไม่ใช่ว่าแลบทุกต้นเพราะว่าบางต้นมันก็มีหัวไม้หางไม้อะเนาะอันนี้ก็ต้องเข้าใจแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยร้อยละเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์มันแลบ เราก็เลยโอเคตั้งแต่นั้นมาก็เลยไม่เอาละคือไม่มีไม่มีก็ไม่ขาย แค่นั้นเองนะครับเพราะว่ามันเป็นหน้าตามันมันมันจะได้เป็นการแบบว่ามึงอยากจะขายมึงคือมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะไม่ขายมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกมันไม่ไม่เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะ ไม่ขายอ่ะเนี่ย มันมีแม่ของมันอยู่ นะครับเพราะนั้นบ้านนาเหมือนหน้าวังเนี่ยหน้าวังบางตัวก็ไม่ซื้อ รอบนี้มีอีก เกือบพันต้นนะหน้าวังเนี่ยสี่ห้าร้อยหกร้อยต้นอ่ะเดี๋ยวจะเอามาลงขายเพราะว่าที่บ้านอ่ะเพาะนะครับเอาจากพวกนี้แหละที่มันที่มันอยู่ร้านข้างนอกอ่ะนะครับเอามาแล้วก็เขี่ยฝักเพาะเม็ดเพาะเม็ดนะครับเนี่ย มันถึงจะแบบเนี่ยมันถึงเหมือนพ่อเหมือนแม่เรามีพ่อมีแม่มันให้ดูอ่ะ แล้วบางโตสบายใจอ่ะสบายใจในที่นี้ก็คือว่า เรารู้นี่ว่าพ่อแม่มันคืออันไหนนะครับมันสบายใจอ่ะมันไม่ต้องมานั่งใช่หรือเปล่าวะมาแล้วก็ต้องมานั่งเครียด เหมือนบางโตเจออ่ะไปซื้อเข้ามาแล้วก็ไม่ได้ไหวอ่ะเหมือนกิ่งตอนราชินีอ่ะ ในรูปก็ต้นเบล่งเลยนะครับโอ้พอมาถึงเป็นไม้กิ่งอ่อนเนี่ยทุกวันนี้ก็ต้องแหมผักพอพูดถึงเรื่องพวกเนี้ยบางโตก็จะแบบเซ็งอ่ะ คือ เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบพอตอนถึงเวลาเนี่ยเขาขายค้าขายกันแบบเนี้ยทำให้คนเขาบอกว่าโอ้ขายไม่ดีไม่มีคนซื้อเนี่ย พอถึงเวลาเนี่ยเอาไม้กิ่งอ่อนมาทำเนี่ยกิ่งมันจะยืด นี่คือราชินี กิ่งตอนนะ เนี่ยบางโตไปซื้อเข้ามาบางโตของบางโตมันน้อยไง นะครับไปซื้อเข้ามาเนี่ยแล้วมันก็ เขาก็เอากิ่งอ่อนมากิ่งมากิ่งเขียวเลยนะครับแล้วกิ่งมันจะยืดอย่างนี้มันจะไม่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 แตกเขาเรียกอะไรไม่ไม่แตก ไม่แตกแขนงอะแต่แขนงน้อยอะกิ่งมันกิ่งมันไม่ละเอียด นี่ นี่ อันนี้คือกิ่งได้อายุกิ่งอายุอย่างน้อยอะต้องมีเจ็ดปีแปดปีสิบปี นะครับเนี่ยพอมันพอเราเอามาเลี้ยงเนี่ยกิ่งมันจะแตกแขนงอย่างนี้ อ่านี่การเดินกิ่งมันจะแตกแขนงเห็นไหม นี่แตกแขนงแบบนี้บางโตถึงบอกว่าบางโตไม่ได้คุยโม้โอ้อวดหรอกเนี่ยมันให้เห็นเลยเดี๋ยวนี้บางโตเลยไม่ซื้อเนี่ยถ้าต้นไหนเนี่ยกิ่งรกๆเยอะๆบางโตตอนลงหมดแหละ นะครับวันไหนขี้เกียจตอนก็ตัดแม่งเลยชำติดก็ติดไม่ติดก็ไม่ติดแต่ส่วนใหญ่จะติดนะไม่ติดนี่น้อยมากเนี่ย ไม้พอกิ่งมันได้อายุเนี่ยมันจะแตกละเอียดอย่างเงี้ย แตกแขนงเยอะนะครับมันทำให้ไม้เต็มทรงเร็วนี่กิ่งอ่อน เนี่ยต้นไม้เต็มที่ก็สามสี่ปีสี่ห้าปีเนี่ยกิ่งยังเขียวอยู่เลยนะครับมาถึงบางโตกิ่งยังเขียวอยู่เลยแล้วก็มา แล้วมันก็จะมีปัญหาตรงที่ว่าเนี่ย คือมันทำทรงได้น้อยแล้วก็มันจะกลายเป็นไม้กิ่งยืดเนี่ยดูดิ เนี่ยมันจะทำทรงยังไงมันต้องเลี้ยงไปอีกตั้งนานแล้วโตช้ากว่าไม้กิ่งแก่ไม้กิ่งแก่โตเร็วนะครับเนี่ยแล้วแต่แขนงเยอะเนี่ยก็เห็นเห็นเนี่ยแหละของจริงบางโตไม่มานั่งพูดโม้แล้วไม่มีไม่มีผลงานหรือไม่มีรายละเอียดหรอก สังเกตดูได้บางโตจะจะคุยเรื่องอะไรจะโม้เรื่องอะไรจะยังไงเนี่ยบางโตต้องมีผลงานก่อน เหมือนกับการให้ปุ๋ยอ่ะบางโตบอกโอ้ยปุ๋ยขี้ไก่เขาดีปุ๋ยนั่นนี่เขาดีแล้วบางโตไม่มีผลงานเลยบางโตเคยคุยป่ะไม่มีแต่ถ้าบางโตทำเสร็จออกมาแล้วเนี่ยผลงานมันมีอ่ะ บางโตถึงจะบอกเนี่ยปุ๋ยขี้ไก่เขาดีจริงๆนะเนี่ยไม่ต้องให้ปุ๋ยเคมีเลยไม่ต้องอะไรเนี่ยได้แบบนี้เลย ฮอร์โมนมันดีจริงๆนะเนี่ยทำแต่ฮอร์โมนเนี่ยทำผิดทำถูกลองผิดลองถูกเยอะมากนะถ้าใครที่มารู้เบื้องหลังอ่ะการทำฮอร์โมนของบางโตมันมันไม่ใช่มีแค่แบบที่เลยลงใน YouTube เราจะเติมตรงนั้นตรงนี้ลงไปอีก แล้วกว่ามันจะมีรายละเอียดอย่างที่ลูกค้าได้ใช้กันทุกวันเนี่ยอย่างที่ผลผลิตแบบเนี้ย มันเคยมันเคยล้มเหลวมาแล้วทุกอย่างอ่ะ ถ้าบางโตจะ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 โชว์ผลงานอะไรเนี่ยบางโตต้องทำสำเร็จแล้วเหมือนเครื่องปลูกอ่ะ เหมือนเครื่องปลูกอ่ะกว่าที่จะลงขายได้แต่ก่อนไม่ลงขายเลยนะทำเองใช้เองกลัว กลัวเอาไปถึงลูกค้าแล้วมัน มันไม่ได้อย่างที่เราเป็นน่ะ เดี๋ยวกลัวลูกค้าจะด่าเอาก็เลยไม่ขายจนลูกค้ามาบอกว่าคำขายเหอะซื้อไม้บางโตแล้วอ่ะไม่ไปเอาเครื่องปลูกที่ไหนล่ะก็ต้องเอาเครื่องปลูกบางโตพอบางโตทำลงขายลูกค้าตอบรับดีฝนตกหนักแล้ว ตอบรับดีก็คือเอาไปเอาไปสามารถไปเติมได้อีกไอ้เรื่องเติมได้อีกสามสี่แบบสามสี่เท่าอ่ะ บางโตบางโตทำมาก่อนแต่ว่าลูกค้าบอกนี่เอาไปเติมได้อีกสามสี่ยะสามสี่เท่าเลยนะเอาใส่กับมะพร้าวสับเล็กได้ได้อีกสามสี่เท่าเลยนะ ไม้โตเหมือนกันไม่เปลืองด้วยลูกค้าทุกอย่างอ่ะ บางโตจะไม่ค่อยเสนออะไรออกไปคือแบบบางโตจะให้ลูกค้าลองเอาไปทำนะลูกค้าทักมาหลังไมค์อย่างเงี้ยบางโตจะบอกลองทำอย่างนั้นลองทำอย่างนี้ดูสิ มันลองดูก่อนเงี้ยเพราะว่าบางโตทำมาแล้วบางโตก็ไม่กล้าบางโตไม่ได้นักวิชาการไงบางโตแค่อยู่กับชวนชมมาจะยี่สิบปีแล้วอ่ะถามว่ารู้จริงไม่จริงไม่รู้หรอกนะครับแต่ว่าทำเพราะว่าทำซ้ำๆทำเดิมๆแล้วแก้ไขในสิ่งที่มันไม่ใช่อ่ะ นะครับเพราะนั้นมันก็มันก็เลยมีรายละเอียด ก็คือให้ลูกค้าไปทำอย่างต้องเอ่ยนามอย่างคุณประกิตเนี่ยเนี่ย เขาก็ทำทำอย่างเงี้ย ต้นไม้เขาสวยอ่ะเขาใช้ฮอร์โมนใช้อะไรเขาใช้เป็นเขาเคยเลี้ยงเขาเคยเลี้ยงชวนชมแบบพวกอาราบิคัมพวกโซโกตานัมมาก่อนไง ได้ผลได้ผลดีเพราะว่าเขามีเขาเรียกอะไรมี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 ความรู้เรื่องตรงนี้อยู่แล้วแต่สำหรับลูกค้าเจ้าใหม่มันไม่ยากฝนตก ก็จำคอนเซ็ปต์บางโตแล้วกันชวนชมบางโตเลี้ยงง่ายตายยากชวนชมบางโตสวยจริงสวยทนสวยนานนะครับก็เห็นคลิปบางโตก็ฝากกดแชร์กดถูกใจกดติดตามใน YouTube Facebook TikTok Instagram ไม่เสียตังค์ครับเห็นคลิปบางโตกดแชร์ให้บางโตหนึ่งทีกดถูกใจกดติดตามนะครับ Facebook TikTok Instagram ไม่เสียตังค์เป็นการทำบุญด้วยเป็นการทำให้บางโตเนี่ยก้าวไปข้างหน้าได้มีคนเห็นเยอะขึ้นมันได้บุญได้กุศลนะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะครับเหมือนทำทานน่ะ นะครับคือช่วยมันหน่อยมันจะได้ทำมาหากินเจริญเจริญ นะครับบางโตก็ถือว่าลูกค้าทุกคนจะซื้อไม้ไม่ซื้อไม้เข้ามาดูเข้ามากดถูกใจกดแชร์มีบุญคุณกับบางโตนั่นแหละ นะครับก็ช่วยบางโตหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝนตกอีกแล้วนะครับบางโตลงคลิปทีไรฝนตกทุกที ของบางโตจะมีสองอย่างไงนะ ต่อกิ่งทีไรฝนตกทุกทีลงคลิปทีไรฝนตกทุกที <laughs> ตลกดีนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบารอกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ